สำหรับการใช้ Nexus Imprint นะครับ ก็ มีขั้นตอนที่ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องทราบก่อนว่าเครื่องของเรานั้นมี ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Nexus Imprint อยู่นะครับ โดยขั้นตอนการเปิดฟีเจอร์ Nexus Imprint นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ก็คือเราต้องกดเข้าที่หน้าแอปก่อนนะครับ เพื่อไปที่หน้ารวมแอปทั้งหมดอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงเพื่อหาไอคอนที่ชื่อว่า Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่า แบบนี้นะครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ หน้า Setting เราก็ต้องเลื่อน เปิดไปที่ ในส่วนของ Security นะครับ หรือความปลอดภัยตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้ว ก็จะเห็นว่าในส่วนหัวข้อ Device Security นะครับ ก็จะมีหัวข้อ Nexus Imprint นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าแรกของฟีเจอร์ Nexus Imprint นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการแจ้ง ความสามารถสำคัญในการทำ ผ่าน Nexus Imprint นะครับ ก็จะแจ้งว่าเป็นการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ ในที่นี้การปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือก็สามารถทำได้ทั้งปลดล็อกเครื่อง ยืนยันการชำระเงิน หรือการเข้าสู่ระบบบนแอปต่างๆนะครับ จากนั้น เราก็จะกดปุ่ม continue นะครับ เมื่อมาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะให้ทำการกรอกพินที่เราเคยตั้งไว้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยตั้งนะครับ ก็จะมีบทเรียน ที่ได้สอนไป นะครับ สามารถไปลองย้อนดูกันได้ จากนั้นเราก็กรอกรหัส 4 ตัวนะครับ ที่เราเคยตั้งไว้ จากนั้นกด next ครับ หน้านี้นะครับก็จะแจ้งว่าเซ็นเซอร์ที่เราจะทำการสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงหลังเครื่องนะครับ เมื่อพลิกขึ้นมาดู ก็จะพบว่าอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Nexus 5X จากนั้นครับเมื่อทราบแล้วก็กด next เพื่อไป สู่ขั้นตอนถัดไปนะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการวางนิ้วมือ นะครับ สักนิ้วนะครับตั้งนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย หรือนิ้วไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะวางตรงพิกัดที่เขาได้บอกไว้นะครับ ก็คือวาง พอวางปุ๊บ ก็พลิกด้านไปมานะครับ พลิกไป คลิกด้านซ้ายด้านขวา ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เมื่อ ระบบเก็บข้อมูลครบแล้วก็จะแจ้งว่า ลายนิ้วมือได้ ถูกเพิ่มเข้าไปในระบบแล้ว ถ้าหากเราต้องการเพิ่มลายนิ้วมืออื่นๆเพื่อ ป้องกันในกรณีที่ว่านิ้วหลักที่เราเคยสแกนนั้นไม่สามารถเข้า สู่ระบบได้ เราก็สามารถสแกนลายนิ้วมืออื่นได้ด้วยการกด Add Another แล้วก็จะวนกลับไปที่ขั้นตอนที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตข้ามไปนะครับ แล้วก็ถือว่าผมต้องการใช้แค่ลายนิ้วมือเดียวในการยืนยันตัวตน จากนั้นกดดันครับ ทีนี้ถ้าหากสมมุติว่า เราอยากจะเพิ่มลายนิ้วมือทีหลังก็สามารถทำได้นะครับ โดยการกดเข้ามาที่หน้า Nexus Imprint อีกรอบ แล้วก็กรอกรหัส 4 ตัวนะครับ รหัสพิน กด next จากนั้นก็จะขึ้นหน้าตา ที่ระบุว่าเราเคยเพิ่มลายนิ้วมือแล้วก็สามารถกดเพิ่มได้นะครับ ก็จะเป็นการวนกลับเข้าสู่ขั้นตอนการเพิ่มลายนิ้วมือที่เคยทำก่อนหน้าเช่นกันนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการทดสอบ การปลดล็อก หน้าจอด้วยลายนิ้วมือนะครับ ให้กดปุ่มเปิดปิดเครื่องหนึ่งที จากนั้นกดปุ่มเปิดปิดเครื่องอีกหนึ่งทีเพื่อ ให้หน้าจอขึ้นมานะครับ ทีนี้ครับเราก็จะเห็นหน้าล็อกหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ โดยที่มีรูปลายนิ้วมือเนี่ยนะครับ แจ้งอยู่ด้านล่างจอว่าเราสามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกหน้าจอได้ ฉะนั้น เราจะทดสอบด้วยการนำลายนิ้วมือนะครับ วาง1ที เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ หน้าจอก็จะ เปิดมาเป็นหน้าปกติที่เราปลดล็อกแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกรหัส พิน 4 ตัวแต่อย่างใด และนี่แหละครับคือการใช้ฟีเจอร์ Nexus Imprint ครับ